ฟ้า แกพาชูมานอนเหรอ
ชูที่ไหนนี่พี่สาว
ใครน่ะ
มึงเนี่ยแหละเป็นชู้คนอื่นนะ
เออ เออ
เหี้ย
เอ่อ ไปมาแป๊บเดียว กลับมา พวกยึดที่นอนไปแล้ว รัตนา นั่นที่นอนผมนะ
ตีทีมเลย
เอา
ถีบหน้ามันเลย
คุณลุกมาผมจะนอนแล้ว
ที่เจ๊
เอาเอาคุณลุกมาผมจะนอน
ที่เจ๊เหมือนกัน
นี่ไงเขาพูดอะไรได้ยินไหม
อืม
ตรงเนี้ยผมนอนอยู่
ไอ้นายหี
ลุกมาแล้ว
ไม่นอนละ
กูไม่ลุก
แล้วใครให้เข้ามานอนเนี่ย
กูยังพูดอย่างนี้ทนได้ไหมเนี่ย
นี่บ้านเจ๊ไม่ได้จะว่าเจ๊อย่างนี้ไม่ได้นี่บ้านเจ๊
เฮ้ยฟ้าทำไมแกให้รัตนามานอนที่นอนฉันได้ไงเนี่ย
นี่บ้านเจ๊เลยนะ
ฮะ
ที่บ้านเจ๊
รัตนา
แม่เอามีดไม่เห็น
เจ๊ เออมีดเก็บเลยมีด
มันที่นอนผมนะ
โอ้ยเดี๋ยวหมกที่นอนมึง
นี่ของเจ๊เขานะ
ที่นอนมาเนี่ยจะนอนกับมึงนั่นแหละ โอ้โหยไอ้ควายหน้าด้านหน้าหี
เนี่ยแหละผมก็จะเอากันแล้วเนี่ย
โอ้โห
พูดปากอื้อหือ
เดี๋ยวจะออกไปปั๊บผมนอนกอดกันแล้วเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ
ลุกขึ้นเอาอะไรแทงมันเลยสิ
ได้ได้ได้
เอาเลยน้องหมดก่อน
มันที่นอนเขานะที่รัก
อย่าอย่าอย่า
โอ้ ยกูจะอ้วกแตก
ออกไปเลยผัวเมียเขาจะนอนกอดกัน
ไอ้หน้าหี
ออกไปเลยผัวเมียเขาจะนอนกอดกันเร็ว
กูในชีวิตจริงจะให้พี่โนดแอบยิงมึงให้ตายเลย
ใช่
ป้าผัวเมียเขาจะนอนกอดกันแล้ว
พี่ชายเป็นตำรวจเพื่อนตำรวจเยอะเลย
ออกไป
เขาสายมือสายหน้าอยู่เนี่ยมึงยังไม่เห็นอีกเลยไอ้ควาย
ป้าครับ นี่ที่นอนเมียผมผมจะมานอนกับเมียผมแล้ว
โอ้ย
ออกไป
ลุกขึ้นดิเนี่ยตบหน้ามันเลยนะ
ป้าผมจะนอนกับเมียผมแล้ว
ไอ้สัตว์
นี่ผมจะเอาผมผมจะนอนเอากับเมียผมแล้วไปลุกลุกลุกเร็วเลย
อื้อหือ
อุ้ยทุเรศ
ป้าออกไป
ลุกขึ้นทำอะไรมันด้วยสิเนี่ย อย่าไปกลัวมันเลยมันพูดอย่างนี้หยาบคาย
อืม หยาบคาย
ป้านี่มันที่นอนผมผมนอนตรงนี้ทุกวัน
ของเจ๊เขานอนทุกวัน
เดี๋ยวชีวิตจริงจะเล่าให้พี่โนด
ป้าออกไป
จินดันใดมาโนด
ป้าออกไปเลยผมจะนอนแล้ว
ศักนินรัตดาดนัยดานในมาโนด
อ้าวไม่ไปด้วยดิ ใครเป็นคนปามาเนี่ย
จะเล่าความจริงให้ฟังให้พระสงฆ์ประเทศในวัด เอาความจริงเลย
ฮะ ป้าลงไปผมจะนอน
ไม่ใช่ที่มึงนะไอ้ควาย
ป้าแล้วผมจะนอนแล้ว ลงมา
หัวมีดแหงเลย
เอาหลุดสิเอาแทงเลย
ไอ้แม่เย็ด
อืม
ไอ้สัตว์ไอ้ควาย
ป้า มันเป็นที่นอนของผม
มึงมานอนอะไรกับเขาเลยเขาไม่รู้เรื่องมึงเลยเนี่ย
เนี่ยผมจะนอนกอดเมียผมแล้ว
โอ้ย ให้มันกอดทำไมกระแทกหน้ามันเลย
อย่าไปกอดอย่าไปกอด
เนี่ยที่นอนเมียผม
อ้ว
เอาไปเลย คน
ไอ้สัตว์
คุณไม่ใช่เมียผมคุณออกไป
กูก็ไม่ใช่เมียมึงละไอ้ควายหน้าหี
ก็ออกไปดิผมจะนอนกอดเมีย
กูนอนที่นี่น้องเขาเรียกอยู่เนี่ย
นี่มันที่นอนเมียผม
มึงก็ไม่ใช่นอนบ้านนี้ด้วย
ป้าออกไป เอา
กูจะเอามีดฟันหน้ามันเลย
ป้าออกมาดิผมจะนอนที่นอนผม
ไม่ลุกขึ้นหรอก
เอาแล้วกูจะนอนไหนวะคืนนี้
เขาพูดว่ามันใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไง
โหนั่นเสื้อนี่ทั้งเสื้อไปหน่อย แซ่บไปหน่อย
นอนแล้ว
แซ่บไป
โอ้
อืม
เขาลากทำไมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
นอนที่นอนผมป้าป้าที่นอนผม
ชีวิตจริงกูจะเล่าให้พี่โนดฟังเลย
ใช่
ป้า นี่เมียผม
เขาให้คุณนอนนี่เขาจะเรียกมึงอย่างนี้
ป้าออกมาผมจะนอนก่อนเมียผมแล้ว
โอ้ยมันพูดอย่างนี้ได้ไหม
เนาะจะอ้วก
ป้าเอาจริงๆออกมาเลย
กูไม่ออกไอ้นายผีนาย
ไม่ต้องขายแล้ววะเนี่ย เอาป้าให้ป้าเอาไปพี่จะนอนก่อนผมว่า
ลุกขึ้นเอา
ไม่ที่ของเจ๊เขา
เอาตีนถีบหน้าเลยนะ
ยืนถีบเลย
ป้าออกมาแล้วผมจะนอนที่นอนผมแล้วผมง่วง
กูไม่ออก
แล้วผมจะนอนที่ไหนอ่ะ
มึงไปนอนใต้ถุนดิ
ก็นี่มันที่นอนผมนะป้า
ไม่ใช่นอนที่นอนมึงเลยมึงสร้างเรื่อง
ป้าออกมา
เขาสายหน้ากูตรงๆเลยไอ้แม่เย็ดนี่
ออกมา ออกมาเร็ว
ไว้นี่อยู่จะไม่แทงเลย
ป้าที่นอนผม
ชีวิตจริงเจ๊เล่าให้พี่โนดฟังเลย
ใช่
ให้แอบยิงมัน
นอนตรงนี้ก็ได้เว้ยนอนข้างนี้ก็ได้เว้ย
เดี๋ยวเหอะกูจะเรียกตำรวจมา
นอน นอนข้างนี้ก็ได้ไม่มีที่นอนแล้วทำไงวะ
หาต้นตีนดูที่นั่นทำตัวทำ
ป้าผมจะนอนแล้วลงไป
ไอ้หน้าเหี้ยเขาเรียกกูตลอดเลยนะเนี่ย
ป้าผมจะนอนลงไปก่อน
น้องคนเนี้ย ชีวิตจริงเนี่ยจะเล่าให้พี่โนดฟังพี่ศักดิ์นินฟัง
ป้าลงไปลงไป
ไม่ใช่ที่นอนมึงเลย
ป้าที่นอนผมจริงๆ
มึงไปนอนใต้ถุนบ้านนู่น
ป้าผมจะนอนหลบดิ
จะให้มันมานอนเหรอเนี่ย
ไม่เจ๊นอน
งั้นเขาเรียกกันนอนอย่างอย่างสวยงามและเรียบร้อย ไอ้ปากมึงไอ้ปากนรก
ป้าลงไปลงไปผมจะนอน
กูจะเอามีดกูจะเอามีด
แล้วกูจะเอาไงวะเนี่ย
ไอ้แม่เย็ด
ป้าลงไปผมจะนอนป้า
โอ้ยควาย
ผมจะนอนป้าป้าจะนอน
ช่วยด้วย
ผมจะนอน ผมจะนอนป้า
เดี๋ยวแกหายใจไม่เดี๋ยวแกหายใจออก
ไอ้แม่เย็ดไอ้สัสกูจะให้พี่โนตแอบยิงมันให้ตายเลยชีวิตจริง
ออกมา ป้าออกมาผมจะนอนแล้ว
น้องคนนี้ก็ชวนเราตลอดเลย
นี่มันเมียผม
ไม่ใช่ผัวเขาเลยไอ้หน้าเฮียอย่างเงี้ย
ป้าออกมา เร็ว ผมจะนอน
เจ๊ทนไม่ได้แล้วนะ
นะ อย่ามาจะเอาแกเจ๊
เจ๊จะบอกกับพี่โนดจริงๆเลยนะ
เด็กออกมาสิผมจะนอน
มึงไม่ใช่คนบ้านนี้เลย
กูจะเอาไงวะเนี่ย
โอ้ยดูที่นะ
พูดจา
นั่นน่ะน้องยังไม่เชื่อมึงเลยเนี่ย
หน้าอย่างหนูมีผัวอย่างนี้เหรอ
ทุนตีนเลย หน้าเหมือนทุนตีน
ป้าออกมาผมจะนอน
เดี๋ยวกูมีมีดไม่แทง
ป้าแล้วผมผมจะนอนป้า
ไอ้เขาสายหน้ามึงอย่างเงี้ยเขาไม่นอนกับมึง
ป้าลงมาออกมาออกมา
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวแกหายใจไม่ออก
ไอ้แม่เย็ดนี่กูจะบอกกับพี่โดนเรื่องจริงเลย
ก็ ก็ผมจะนอนนะ
ให้ยิงไอ้นี่ตายเลย
ป้าออกมา
พระช่วยกูด้วยนะ รัตนามีปัญหาอะไรมาบอกมันจะไปเทศในวัด ไอ้คนรู้ ทั่วไปให้ฆ่ามันตาย
พี่จะนอนยังไงป้า พี่จะนอนนะ
ให้มันนอนไหม
ไม่เจ๊นอน
น้องเขาไม่ได้เป็นเมียมึงเขายังสาวอยู่เลยไอ้สาวมึงมาสร้างบรรยากาศเองนะ
นี่เมียผมก็จะของแก้ไปดู ป้าดู
โอ้ยอย่าให้มันหอมเลยอ้วกแตก
เนี่ย
โอ้ยให้มันหอมเลยเอาตีนถีบด้ามเลย
นี่นี่
ป้าหลบไปก่อนผมจะนอน ผมง่วงนอน
มันพูดจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวชีวิตจริงจะเล่าให้พี่โนดฟังเลย
นั่นนั่นนั่นผมปั้มป้านะถ้าป้าไม่ออกอ่ะ
มาสิไอ้สัตว์
อ่ามาเอาก็ป้าให้ปั้มมา
กูจะไม่เอาไม่แทงท้องแม่ให้ทะลุเลย
ก็ป้าไม่ออกผมก็ต้องปั้มป้าแหละ
นี่เขาสายหน้าด็อกเด็กด็อกเด็กเนี่ย
เขาให้ท่าผัวเขาอยู่
โอ้ยเนี่ยเขาพูดน่าเกลียดมากเลยเนี่ย
หลบไปหลบไปผมจะนอน ป้าหลบดี
ไอ้แม่เย็ดไอ้นายหีไอ้นาควย
นั่นผมปั้มป้านะ
มาปั้มสิ
เอาให้ท่าด้วย
เอามีดแทงแม่งดิ
นั่นป้าออกมาผมจะนอนแล้ว
มึงไปนอนที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านของมึงเลย
เนี่ยที่นอนเอานอนนี่ก็ได้วะนอนนี่เดี๋ยว
เดี๋ยวจะพูดให้พี่โนดรู้พี่ไหนรู้พี่ศักดินรู้
เนี่ยออกมานอนกับเราออกมานี่
มึงสะกิดเนี่ยเอามีดถีบเอาตีนถีบมันเลย
ไม่ได้
มามานี่
อืม
ป้าออกไปที่ผมจะนอนที่นอนผม
โอ้ย กูยังสาวยังสดยังสวยงามมึงอีนาหีเลยอะ
ป้าออกมา
อะไรนะผู้ชายคนนี้
ป้าออกมา ผมจะนอน
กูไม่ลุกหรอก
แล้วผมจะนอนยังไงอ่ะ
มึงไปนอนที่อื่นสิมึงไม่ใช่ผัวเขานี่
ผมเป็นผัวเขาป้าเร็ว
เขาสายหน้าดอกเล็กดอกเล็กมึงไม่รู้ตัวเหรอ
ป้าออกมาเร็ว
ไอ้ควาย
ป้าออกมา
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่าไปแกล้งแก
ป้าออกมา
เดี๋ยวหายใจไม่ออก เดี๋ยวแกหายใจไม่ออก
ชีวิตจริงจะบอกกับพี่โน้ตแอบยิงไม่ตายเลย
ไม่ได้ กูจะนอนยังไงวะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้เป็นผัวเมียกันเลย
เดี๋ยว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 เออ
เขายังสาวสวยมึงหน้าตาขี้เหร่
ใช่
ขี้เหร่อย่างนั้นเหรอไอ้ระยำดูเลยถ้อยเขาหัวเสียหายไปไหน
ป้า นั่นผมปั้มป้านะ
มาปั้มสิเอามีดเลยกูเอามีดเลย
ก็ผมจะนอนที่นอนผมอะ
สุดนี่ใช่
โอ้ได้แล้วได้แล้วออกไปแล้วไปลงไปแล้วออกมา
ใช่บวม ถ้าจะลงโทษมันเนี่ยกูจะแอบมันยิงมึงให้ตายเลยไอ้นาลียำ
กูจะนอน ป้าออกมา รัตนา แล้วผมจะนอนยังไงอะ
มันใช่หรือเปล่าเนี่ย
อืมของเจ๊ไปนอนเถอะ
เมียผมป้า
ใช่ใช่
ไม่ใช่เมียมึงแล้วมึงไอ้ควาย
ป้าเมียผมจริงๆ
อื้อหือมึงไปหาที่อื่นหน้ามึงขี้เหร่
เอาน้ำขี้เหร่เฉยป้ามา ป้า
เดี๋ยวจะโทรต้องต้องให้พี่โนพี่ดนัยรู้เรื่องหมด
ป้า ป้าครับ พี่นุ้ยมาช่วยหน่อยเขาไม่ให้ผมเข้านอนที่นอนผมมา
อ้าวทำไมล่ะ
ก็คนนี้คือสายหน้าด็อกเล็กด็อกเล็กเนี่ย
มา มามามาซื้อนี่มาแล้ว เอาของมากินมา ลุกมา มาเร็ว
ไม่ต้องลุก
มา
ไม่ลุก
เอาเร็ว
มีด
อืมมีเรียกแม่ที่ไหนเนี่ย
แม่ ถือมีดถือมีด
เขายังสาวอยู่เจ๊ยี่สิบกว่ามีลูกได้ไง
แม่จ๋า เอาเอา
มีดนะเดี๋ยวมีด
เอาเอาเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว นอนเรียบร้อยแล้ว เอา
เอา
นู่นนู่น
เอา
เอาแล้ว
จะเอามีดแทงแม่ง
มึงเรียกแม่มึงเรียกแม่เหรอเดี๋ยวเถอะ
นู่น นู่นนอน เอา
อยู่ไหนอะ
หืม
แม่คนเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
นี่แหละเจ๊ฟังดูนะ
นู่น
เออ
เจ๊ยังฟังอย่างรู้เรื่องคนเรา
ใช่ใช่เออ แล้วคน
อ้าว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 เฮ้ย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 เอาไปไหนอะ
โอ้ย ไอ้แม่เย็ดไอ้นาผีไอ้นาคควายนะควาย
อยู่ข้างล่างที่นอน <laughs>
ป้าออกมาผมจะนอนผม
นี่น้องไล่มันเลยเนี่ย มันไม่ใช่
ไปเลยของเจ๊เขา
ทุเรศมากเลย
เจ๊นอน
ไปออกไปนอกที่นอนคุณเลย
กินตัวมันก็แรง อย่าไปทนมันนะไอ้คนนี้หน้าด้าน
ป้าออกไปนอนนอกเลย
ใช่หนู
ออกมามาออกมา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 เลยมาเลยมาเลยเอาจะไปไหนกันป้าออกมา
และไอ้นี่ มึงอย่ามาไล่กูนะ
มันที่นอนผมมาป้า
ก็น้องคนนี้ก็สายหน้าด็อกแดกด็อกแดกโดนทนไม่ได้เลยนะ
ป้า มาออกมา
ขี้เหร่
มาเร็วเร็วเร็ว
ขี้เหร่มาก
รัตนาไป
ไอ้แน่เย็ดไอ้นาหีนาควย
ผมจะนอนที่นอนผมแล้ว
นั่นน่ะมันจะมานอนนะ
ไม่ที่นอนเจ๊ไปเลย
อุ้ยเกงขาดแล้ว
กวนลูกไปเลยไป
เกงขาด
เก่งขาดึงพืดเลยอะไม่แกล้งแกมากเห็นไหม
เกงขาด ไม่นอนกอดเมียแล้ว
โอ้ยอย่าให้มันกอดเลย
อุ้ยเจ๊อุ้ยด้วยเจ๊
ก็แทกหน้ามันไปเลยสิ
นี่นี่
อย่าให้มันเกิดขี้เหร่
เอ้ยจะอ้วกขันมี
หน้าตาขี้เหร่เขาใส่เลย
แล้วไปยุ่งกับที่นอนผมทำไม
ที่ของเจ๊
ผมเลยต้องนอนนะป้า เอาเอาออกมาเลย เอาเอาไปจับอะไรแล้ว
โดนแน่ โดนแน่
ออกมาออกมาออกมา
เอาแน่
ไอ้แม่เย็ด
ออกมา
เลยป้าไปเลยไปแทงเลยแทง
เจ๊เห็นใจนะน้องผู้ชาย
ใช่ใช่
มา
สาวอย่างนี้ไปนอนหน้าด้านอย่างมันเลยไม่ล่ะไอ้นี่มา
ไปเลย
เอาเลย
แต่งเรื่องเอง
ป้าป้าแล้วไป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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไปนอนหน้าเรา
ไม่เนี่ยหนูนอนนี่ นี่น้องให้นอนด้วยเนี่ย
เดี๋ยวโดนข่มขืนหรอกนอนกับเขาอะเนี่ยเดี๋ยวเขาก็นอน
โอ้ยจะไปยอมนะผู้ชายคนนี้หน้าด้านมาก
ไป
หน้าหนูมีแฟนอย่างนี้เหรอ
ตัวตัวป้าจะโดนเขาข่มขืน เราไปนอนบ้านเราดีกว่า
นี่น้องเขากวักมือเรียกเนี่ยหนูนั่งก่อนละใครอย่ามาชวนอย่างนี้นะ
ไม่เรา ไม่ใช่เราไปนอนบ้านเรา นี่ไม่ใช่ของเรา
ไม่ไป
ไป
เนี่ยนะน้องเขาเรียกอยู่นะ
ไปนอนบ้านเรา
เอ้ยกูจะได้นอนไหมเนี่ยคืนเนี้ย
ไปเร็ว
ไม่ต้องมาเรียกทนไม่ได้เลย น้องลุกขึ้นนั่งแล้วอะ
นอน
ช่วยเจ๊หน่อย
ได้ค่ะ
เอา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 
เอานั่นนั่นนั่นไปช่วยเขาสิ
เร็ว
ไปช่วยเขาสิ
เอาเอาเอามีดไปแทงหน้าเลยเนี่ย
เอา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 ผมเลยเอาผมเอาผมเลย
โอ้ย
เอา
ระยำนะน้องทนมันได้ยังไงนะ
ไม่ทนไม่ทนไปได้ไป
ช่วยน้องนะทนไม่ไหวตะกี้เขาสั่นกับหนูเลยนะน้องอะ
ใช่สิเขากลัวสิเขาสั่นเฮ้ย
วางวางวางหัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่ามาพอแล้ว
เจ๊เห็นแล้วน้องสาวสวยสดไอ้หน้ากิเลส
โอ้สาวสวยสดด้วย
ตาสิง
เนี่ยเดี๋ยวถ้าป้านอนนี่ป้ากระโดดเขาเขาข่มขืนแน่เลยไปนอนบ้านเราดีกว่า เดี๋ยว
เดี๋ยวมีดจะ
ไม่จะยอม
แทงไอ้สัตว์
เอามาเอามา
ป้าเร็ว
ไอ้สัตว์กู
ป้า
เร็ว
จะบอกให้พี่โนกับพี่นายแอบยิงไอ้นี่มาก
ป้าไปนอนบ้านเรา เดี๋ยวป้าอยู่ตรงนี้ป้าป้ากระโดนเขาเขาข่มขืนเอาเอาเหรอ
ฉี่แป๊บนึงฉี่
เดี๋ยวป้ากระโดนเสียตัวเราไป
นอนกับน้องเนี่ยก็ขวักมือมันมัน
ไม่ได้เดี๋ยวน้องเขาต้องไปไปแล้ว
เขาไปแล้วเขาไปแล้วเดี๋ยวปั้มแน่ถ้าไม่ออกไปผมปั้มจริงว่ะ
เอาโดนป้ามแน่แล้วทำไมทำไมไปนอนกับ
มึงมาป้อม กูช่วย
เอาแล้วเร็ว
คืนนี้ได้ผัวแน่รัตนา
มึงไอ้ไอ้นาฮีอย่างมึงอะเหรอกูจะเอาไปทำผัว
เร็ว ไปไปไปนอนบ้านเราดีกว่า
จะถี
โดนปั้มแน่โดนปั้มแน่
ไปป้าไปเถอะนอนบ้านเราถนนนี่เดี๋ยวโดนข่มขืนไม่รู้นะย่าไม่ช่วยนะ
ก็น้องเขาขวางให้หนูนอนกับเขาเนี่ย
เขากลับบ้านแล้วเขาไม่อยู่แล้วเดี๋ยวโดนข่มขืนเนี่ยมาเนี่ยไปเถอะไปนอนบ้านเราดีกว่าไป
เออให้ผู้ชายมาผู้ชายมาเลย
ไปเร็ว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 โดนข่มขืนแน่
ผู้ชายมาเลย
เดี๋ยวหนูไปเดินไปเอง
มา เร็ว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 ไป
ผู้ชาย
ไอสัตว์ไอ้นาดาไอ้นาหีไอ้นาควายไอ้นาควาย
เราหนีเถอะเราหนีเถอะป้าเราหนีเถอะ
กูเกือบจะต้องนอนนอกบ้านแล้ว
ไอ้สัตว์
แค่นี้กันนะ
ไอ้ระยำเดี๋ยวตัวแล้วนะ
แค่นี้ก่อนบอก